แล้ว
อืม
ตัวที่ตัวไอตัวตัวจาคะ
ค่ะ
คือการให้ทานโดยที่ไม่หวังอะไรตอบแทนให้ให้เพื่อความละความตระหนี่ละความงก
ก็คือพูดง่ายๆคือ ละความตระหนี่เออถูกง่ายที่สุดละความงก
ให้ เพราะในใจคนมันจะมีความเป็นตัวกูของกูแต่ถ้ากูสละมันไม่ใช่ของกูมันเป็นของกลาง
ถูก ถูก อ่าถูก
เหมือนเหมือนเหมือน
มันเป็นของโลก
เหมือนที่ท่านวอสอนว่า สิ่งของทุกอย่างเป็นแค่ของใช้โปรดอย่าเข้าใจว่าเป็นของฉัน
ถูก
คือละให้ได้
ถูก
และจะเป็นผลที่แรงมาก
ถูกแต่ทีนี้เรากำลังจะพูดภาษาง่ายๆเพราะคนที่ดูรายการ วี ไอ พี อาจจะแบบบางคนไม่เข้าใจในศัพท์ธรรมะมากเราจะพยายามคุยกับพี่โอ๊คให้เป็นภาษาบ้านที่สุดนะคะเหมือนสมมติว่าของอันเป็นจาคะคือสมมติว่า
ครับ ครับ
เรามีขนมเค้กชิ้นนี้เราซื้อมาเราอยากกินมากเลย
ครับ
แต่เราเห็นขอทานคนนึงทั้งชีวิตเขาไม่เคยกินเลยแต่เราก็อยากกินแล้วเงินเราก็มีแค่นี้
อืม อืม
เราซื้อได้แค่ชิ้นเดียวเพราะเราไม่ได้กินมาเป็นหลายปีมากเราอยากกินอ่ะ
อืม
แต่ทีนี้เราเห็นแบบเราสงสารเขามากกว่าแต่ว่าสงสารเนี่ยตัดไปคือไม่ใช่ประเด็นแต่รู้สึกว่าเออให้เขากินเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดี๋ยววันหน้าเราก็ได้กินเรากินมาเยอะแล้ว
อืม อืม เพราะเราไม่ได้อะไรตอบแทนจากเขาด้วย
เราไม่ได้ไม่ได้อยู่แล้วเออแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจาคะก็คือให้ให้แล้วไปเลยจบเลยไม่ต้องไปสนใจนะ
ไม่ไม่ได้หวังอ่าถูกต้อง อืมให้แล้วก็พูดง่ายว่าให้แล้วก็เรื่องของมึงกูไม่ต้องการอะไรจากมึง
เออแต่ว่ามันจะได้
อืม
ยิ่งให้ยิ่งได้จำได้ไหมยิ่งให้ยิ่งได้เพราะว่าสิ่งที่คุณจะได้คือมันไม่ได้จากเขาให้แต่มันได้จากสิ่งที่คุณได้ไว้แบบมองไม่เห็นเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นมันสะสม
ครับ อืมสะสมบารมีเขาเรียกบารมี
พอปุ๊บเนี่ยมันจะไปโดนให้สิ่งพวกนี้เขาเรียกว่า action เท่ากับ reaction เธอเข้าใจคำนี้ป่ะถ้าเธอเข้าใจคำนี้เธอก็จะเข้าใจหมด
ใช่ใช่ใช่
action เธอทำอะไร
อืม
ให้กับโลกใบนี้
อืม
คุณก็จะได้กลับมาเช่นสมมติว่าคุณจุดบุหรี่ว้าวโยนไปที่แบบทุ่งนาวึ่ง
อืม ก็ก็ก็ได้กลับมาอย่างนั้นแหละ
ไฟไหม้หมดเลยนะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าไฟจะกลับมาไหม้บ้านคุณแต่คุณอาจจะแบบเสียทรัพย์
อืม อืม
เท่ากับสิ่งที่คุณไปทำให้พื้นป่าแถวนั้นเนี่ยมันวอดไปเท่าไหร่สมมติว่ายี่สิบล้านคุณอาจจะมีบ้าน
อืม อืมอืม อาจจะไปเกิดชาติหน้าเป็นเศรษฐีและโดน
เอ
ฟ้องโดนอะไรในในชาติหน้าก็ได้
อคุณก็จะเสียบ้าน
เสียเสียอะไรเออ
เท่ากับเท่ากับที่คุณไปทำเพราะว่าคุณเนี่ยถึงแม้คุณจะไม่ตั้งใจแต่คุณสร้างความเดือดร้อนให้
อืมอืม อืม
มันไม่ได้หายไปนะ
อืม
มันอยู่แต่การที่คุณโดนโกงคุณเขาไม่ได้ตั้งใจโกงแต่บังเอิญคุณไปช่วยญาติพี่น้อง
อืม อืม
เธอเธอก็เลยต้องเสียบ้านหลังเนี้ยเพื่อที่แบบไม่ได้ใช้เอง
ใช้คำว่ามันมีเหตุตามมาส่งผลแล้วกัน
อ่าใช
คุณจะทำอะไรก็ตามทุกๆเอฟเฟกต์ย่อมมี
่
after effect เขาตามมาแน่นอนแต่จะตามมาในภพไหนแล้วก็มีอีกพุทธวจนะเนี่ยผมก็เคยเคยฟังมาเยอะ
ใช่
แล้วบอกว่าบางครั้งถ้าคุณบุญคุณติดจรวดเนี่ยบางอย่างก็ตามไม่ทันนะจะกลายเป็นสะเก็ดกรรม่
อ่าใช
สมมติวันนี้ผมวันนี้น้องอ้อยต้องโดนกรรมเขาตามมาแล้ววาระนี้
อ่า
ต้องหัวแตกเลือดออกแต่เผอิญน้องอ้อยชาตินี้สร้างเยอะมาก
อ่าอ่าอ่า อ่า
อาจจะโดนแค่ปลายเล็บเป็นรอยแมวข่วนเหลือแค่สะเก็ดสะเก็ดมันแต่มันโดนแน่มันหนีไม่พ้นแต่มันโดนแค่สะเก็ด
จริง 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 จริงจริง โอ้อันนี้พูดแล้วขนลุกเพราะว่ามีสิ่งที่แบบเกิดมหัศจรรย์กับชีวิตมากเป็นคนที่ชอบเลี้ยงแมวจรปกติไม่ชอบหมาแมวเลยแต่ตอนหลังนะพอเราพอเราเริ่มเลี้ยงมันก็จะมาเรื่อยๆเหมือนจะรู้ว่าบ้านนี้ใจดีก็มาเราก็เอาก็เลี้ยงว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้ทำงานอะไรเพราะว่าด้วยติดโควิดปรากฏว่า
อืม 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 อืม
เราก็ด้วยความที่รีบออกมาถ่ายรายการนู่นนี่เนี่ยหัวเนี่ยนะแบบลุกขึ้นคือแมวมันจะวิ่งหนีออกมาแล้วก็รีบแบบเอาเข้าไปเพราะเราจะออกจากบ้านเนี่ย หัวโผล่ขึ้นมาโดยที่มันมีแง่งแง่งของไอ้ประตูลูกบิดอะซึ่งเป็นเหล็กแข็งมากคือถ้าสมมติพี่เป็นคนฆ่าสัตว์นะผิดศีลข้อหนึ่งเชื่อไหมว่าหัวแตกแล้วก็เลือดอาบหรืออาจจะหัวทะลุเจาะ
อืม อืม อืม
แต่ใช่ไหมลุกขึ้นมาแบบดังมากพี่คิดว่ากะโหลกพี่ต้องแตกแล้วคือมึนแล้วแบบเหมือนจะสลบเลยแต่เชื่อไหมว่า
อืม
พอลุกขึ้นมาได้รู้สึกเจ็บนิดนึงแล้วไม่เป็นอะไรคือตกใจมากเฮ้ยทำไมกูโดนแค่นี้เองวันรุ่งขึ้นไปถ่ายรายการได้ปกติคุณไม้ยังบอกเลยว่าเฮ้ยเราจะต้องไปทีวีพู สงสัยคงไม่ได้ไปต้อง cancel แล้วเพราะว่าตาปูดเขียวบวมเพราะว่ามันบวมโอ้มันแรงเหมือนรถชนแรงเพราะว่าพี่ลุกขึ้นมาด้วยความเร็วด้วยความที่รีบเวลาไม่ทัน
อืม อืมอืม อืม
แต่เชื่อว่าไม่เป็นเลยเลย
ไม่มีแผลเลย
แต่อาจจะเจ็บนิดๆเหมือนแบบ
อืม แต่สามารถทำงานได้
มันมันมันเจ็บอยู่แล้วเพราะว่าโดยธรรมชาติมันไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์มันก็จะรู้สึกเหมือนเจ็บตาเหมือนแบบโดน
อืม อืม
โดนโดนตีเบาๆโดนตีแป้งอย่างเงี้ยเบาๆแต่ทั้งๆที่ชีวิตจริงพี่โอ้โหแบบลุกขึ้นมาคือแง่งอ่ะแล้วลุกขึ้นมาแบบพัวแบบแรงมาก
อืมอืม อ่า อืม ถ้าเอาตามหลักธรรมชาติเนี่ย
มัน
คุณต้องตาเขียววันนั้นต้องถ่ายอะไรถ่ายอะไรไม่ได้แล้ว
อ่า ใช่
แต่ปรากฏว่าเขาคุณต้องรับผลของมันนั่นแหละเพียงแต่ว่าคุณยังมีบุญพอที่จะไปทำงานต่อได้
ถูก ใช่
ตาคุณไม่ช้ำเพราะเราขายหน้าตาขายร่างกายมันยังไปขายได้
ก็ไม่เสียทรัพย์ ใช่
อันนี้เหตุการณ์นี้ผมเคยเจอผมเคยตอนนั้นทานเหล้าป่า ทานเหล้าป่าเหล้าที่ต้มเองนะที่จังหวัดบ้านผมอะ ก็ซื้อมากินแล้วมันแรงมากห้าสิบดีกรีกินเสร็จแล้วผมลุกขึ้นยืนแล้วผมก็วูบผมคว่ำลงไปเลยแล้วผมรู้ตัวอีกทีว่าเหมือนฝันว่าผมอยู่กลางทะเลแล้วมันเย็นๆผมนอนแบอยู่กับพื้นพื้นบ้านอะ แล้วลุกขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นวะ ผมเป็นผมพับล้มฟุบลงมา
อืม
ผมโอ้โหนี่เหรือความตายมันอยู่ดีๆมันมันเสี้ยววินาทีคุณไปเลยนะ ตั้งแต่วันนั้นผมรู้โอ้โหนี่กูตายเมื่อไหร่ก็ได้นะเนี่ยเพราะเหตุการณ์นั้นผมถือว่าผมตายมาแล้วนะ
ใช่
แต่น้องอ้อยเชื่อไหม ผมไปดูที่หัว เป็นบวมเป็นช้ำเลยนะ
อ่า
ผมไปฟาดกับพื้น
อ่า
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยแตกเลือดอาจจะเสียเลือดสลบไปลมแต่ผมน่าจะมีของของใหม่เยอะที่สร้างไว้
อ่าอ่าอ่า
เขาเขาตามมาเอาคืนแต่ตามมาได้แค่สะเก็ดสะเก็ดแต่เขารู้แล้วรู้เขาตามมาเอาคืนละแต่เป็นแค่สะเก็ด
อ่า ใช่
แล้วผมก็รู้แล้วว่าเอ้ยอยู่ดีเมื่อกี้ลุกขึ้นมาจากกินเหล้าแล้วผมก็ล้มลงไปตายเนี่ยเราตายไปแล้วนะผมตายประมาณสิบวิก่อนผมจะฟื้นมาอ๋อนี่คือความตายนะเว้ยอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นมากับเราเลยนะ
ใช่
เมื่อไหร่ก็ได้
แล้วท่านผู้ชมรู้เปล่าว่ายังมีสิ่งมหัศจรรย์อีกอย่างหนึ่งเวลาคนที่นั่งสมาธิไม่ต้องเก่งนะแค่แค่แค่สมาธิเป็นนะแค่อยู่กับลมหายใจหรือว่าพุทโธพุทโธอะไรคุณก็ได้แล้วแต่สไตล์ทีนี้พูดถึงเรื่องตกบันไดก่อนเราก็ก้าวพรวดแล้วบ้านมันสูงอ่ะก้าวพรวดมาเนี่ยแต่ด้วยความที่เรานั่งสมาธิเป็นอ่ะเชื่อมาว่ามันเห็นขาตัวเองกำลังก้าวพรวดแล้วตัวเองเนี่ยล้มกลิ้งนะพอมันกลิ้งกลิ้งกลิ้งตอนนั้นใจคิดแล้วกูเข้าโรงพยาบาลแน่ขากูหักแน่
เออ อืม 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 เพราะมันเร็วมาก
มันเร็วมากแต่ว่ามันโนอันนี้พูดเรื่องจริงขนลุก
อืม
คือตอนที่ล้มมามันเป็นภาพสโลว์จริงๆ
อืม
จริงๆคือเราเห็นเลยแล้วว่าผลับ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 ขาพลิกเริ่มพลิกแล้วอู้ขากูหักใช่ไหมพอลงมาถึงข้างล่างหลายชั้นเลยนะพี่ต้องสลบละลุกขึ้นยืนเฉยเลยจ้ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็เดินออกไปแล้วก็แบบว่าเฮ้ยมา ดูให้หน่อยว่าขาหักไหมหรือว่าเรากำลังชาลุกขึ้นได้จับเฮ้ยปกติขับรถไปทำงานปกติเฮ้ยนี่คือเรื่องจริงการนั่งสมาธิโคตรมหัศจรรย์ใครไม่เคยนั่งสมาธิโปรดเชื่อ
อืมอืม อืม
มันมหัศจรรย์จริงๆสุดยอดคือรอดตายมาแบบเยอะมากจริงแล้วถ้าเกิดรายการมีสี่ชั่วโมงคุยได้สี่ชั่วโมงนะเพราะว่ามีเรื่องแบบมหัศจรรย์เยอะทีแรกคิดไม่ออกว่าจะคุยเรื่องอะไร
อืม ใช่
แต่เรื่องที่แบบหมออ้อยรอดตายมาด้วยสมาธิเยอะมาก
อันนี้ชอบนะแต่ก็ชอบแล้วบอก
เยอะมาก
ต้องบอกว่าไม่ขอบคุณมากๆจริงเพราะว่าเรื่องที่น้องอ้อยพูดคือผมเนี่ย ก็เจอมาแต่อธิบายเป็นศัพท์ไม่ถูกซึ่งวันนี้น้องอ้อยมาอธิบายเป็นคำศัพท์ว่าศัพท์มันคืองี้งี้เพราะเราก็เจอเรื่องนี้มาเยอะมากแล้วจะบอกเลยว่า
อ่า
การที่กรรมมันส่งผลเนี่ยจากอดีตเนี่ย
อ่า
มันจะมันตามส่งผลตลอดทุกๆอิริยาบถคุณอะอยู่ที่ว่าคุณจะเจอหนักเจอเบาอยู่ที่ว่าปีนี้ชาตินี้คุณทำไว้เยอะแค่ไหนมันบันบังของเก่าแค่ไหนอย่างผมเนี่ยแต่ก่อนเป็นคุยคุยแล้วจะกัดแก้ม
อ่าอ่า
แล้วจะอุ้มไปร้อนในแล้วเดี๋ยวกัดซ้ำกัดซ้ำแบบกูไปทำกรรมอะไรวะ
เกี่ยวปลา
เออกัดต้องกัดแก้มแล้วบางทีเดินก็ชอบเตะโต๊ะเตะเก้าอี้แบบโอ้โหปวดเล็บชงเล็บฉีกเออพอ
เบียดเบียนสัตว์ ในอดีตชาติ
พอเรามาเริ่มสวดมนต์เยอะอะไรเยอะปรากฏว่าเฮ้ย
เบาบาง
มันหายไปเลย
เหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเอาเกลือใส่ลงไปใน แก้วก็ใส่ลงไปในโอ่งก็ใส่ลงในลงไปมหาสมุทร
ใช่ นี่ และ
มันเจือจางมันยังเค็มอยู่นะ
น้องออย อันนี้เรื่องจริงเลยนะอันนี้ใครจะว่าผมไม่ได้ตลกนะผมเป็นโรคไมเกรนมาสามปีเนี่ยผมทำตั้งแต่ผมมาทำยูทูบเบอร์เนี่ยผมคิดงาน create เยอะ
ผี
ทำคนเดียวตัดต่อคนเดียวคือเหนื่อยมาก ไมเกรนขึ้นนะขึ้นแบบวันหนึ่งสามสี่ชั่วโมงขึ้นแบบขึ้นมาจนไม่มีใครแล้วยาพารากินก็ไม่หายมันเป็นไมเกรนมันขึ้นเพราะความเครียด
เออ เออ ไม่หายหรอกกรรม
ผมเชื่อนะผมนั่งสมาธิสวดมนต์วันละชั่วโมงนะผมบอกว่าไอ้บุญที่นั่งที่สวดทุกวันเนี่ยไอ้ที่จอดตู้บริจาคช่วยคนช่วยคน
อ่า
มึงไม่ต้องไปช่วยกูเรื่องอื่นเลยมึงเอาเรื่องไมเกรนกูเรื่องเดียว
อ่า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 
กูขอเรื่องนี้เรื่องเดียวมึง
concentrate เลยนะ
มึงไม่ต้องไปช่วยให้กูรวยเป็นเศรษฐีหรอก
อ่าอ่า
มึงเอาไมเกรนกูให้หายก่อน
concentrate แล้วคุณจะได้
ปรากฏว่าผมอธิษฐานอยู่ประมาณเดือนกว่าก็ปวดอยู่เดือนกว่าผมมาดู Google ปลดล็อกใบกระท่อมถูกกฎหมายผมก็ใบกระท่อมถูกกฎหมายแล้วมันสรรพคุณมันล่ะแก้ปวดคลายกล้ามเนื้อเป็นสมุนไพรผมก็เอ้ยซื้อที่โลตัสมาต้มกิน
อ่า
ไปแล้วค่ะ สี่เดือนที่ผ่านมาผมทานน้ำท่อมมาสี่เดือนไปแล้วค่ะ
ใช่มันจะมีเหตุ
วันนี้ไม่มีไม่มีไมเกรนมาอีกเลย
แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็มาจากผลของการอธิษฐานและสมาธิ
ที่เราไปขอแล้วก็แผ่บุญตรงนั้นอ่ะคือเพราะเอาบุญที่ทำลงตรงนี้พอ
ใช่แต่ แต่มันก็จะมีเหตุปัจจัยให้เราอะดลใจให้เราไปซื้อ
ไปเจอมาใช่
ไปเจอไม่งั้นเราก็จะไม่รู้
ใช่
สมมติว่าอย่างพี่อะทำไมอยู่ดีๆงานไม่มีหายไปหมดเลยทุกช่องแม่งปิดเจ๊งหมดเลย
อืม
โอเคเราก็แบบมานั่งคิดตอนเด็กๆทำอะไรวะเคยโกงใครอะไรเงี้ยเออสมัยเด็กๆก็ชอบขโมยตังค์แม่ไหมเป็นเด็กๆอะแล้วก็สมัยก่อนก็ชอบทำหนังสือสวดมนต์
อืม ครับ
แต่ไม่ได้ขโมยแต่เป็นคนที่แม่งแบบเป็นคนไม่มีสติอะคือไม่เคยนับเงินไง
อืม
เพราะว่าตอนนั้นเปิดคลินิกคนมันก็มาบริจาคใส่กล่องเรื่อยๆเราก็ให้ลูกน้องไปเอ้ามันมีเท่าไหร่อ่ะคนนั้นพี่หนูช่วยสามร้อยพี่หนูช่วยเจ็ดร้อยแต่เราใช้วิธีเหมาไง
อืม
สมมติว่า เราก็ไม่รู้มันขาดหรือมันเกินคือไม่รู้เลย
อืม
มันเยอะมากสมมติว่าอ่ะพี่ช่วยเจ็ดหมื่นพี่ได้งบมาเจ็ดหมื่นแต่ทีหลังมันมีคนมาคือคนมาคลินิกอ่ะพี่ไม่ต้องทอน
อืม
เอาไปเลยหนูช่วยหมายถึงว่าสมมติว่าค่าทำหน้าเนี่ยห้าร้อย
อ่า
อ่ะพี่หนูให้หกร้อย
อืม
ทีนี้มันก็เลยแบบ มันมั่วไปอยู่ในนั้นน่ะเราก็คิดเป็นรวบไง
อืม
ก้อนใหญ่ว่าโอเคเราตั้งใจจะบริเราจะทำหนังสือสวดมนต์เจ็ดหมื่นแล้วก็ให้เพื่อนเลยเจ็ดหมื่นแต่มันอาจจะมีส่วนเกิน
อืม อืม
ที่เราเอาเข้าตัวโดยที่เราไม่รู้เพราะว่ามันมันเป็นติ๊บอ่ะอย่างเหมือนติ๊บใส่กล่องอะพี่หนูช่วยบุญหนูมันแยกไม่ได้
อ๋ออืม เป็นกรรมที่เราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวมันก็เลยเป็นมันก็ถือว่าผิดข้ออาทินนาเพราะเราประมาทเอง
ทำโดยไม่รู้ตัว อืม อืม
มันก็เลยทำให้พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ยกรรมมาส่งผลงานหายจะได้ละครช่องดีเลยนะ
อืม
อีเปิ้ลไอรินแย่งเฉยเลยคือติดต่อเรียบร้อยค่าตัวเรียบร้อยวันรุ่งขึ้น
อืม
เออเขาเปลี่ยนเป็นเปิ้ลไอรินเพราะเขาบอกว่าเปิ้ลไอรินเนี่ยทำศัลยกรรมเยอะบทเนี้ยมันต้องเป็นผู้หญิงที่ทำศัลยกรรมเยอะเป็นเมียน้อยเอาก็ไม่ได้
อืม อืมอืม อืม
ถามมาได้ว่างานหายไปยี่สิบงานในปีที่ผ่านมาคือติดต่อหมดแล้วนะ
อืม อืม
เปลี่ยนติดโควิดบริษัทเจ๊ง
เออ
ยี่สิบครั้งไปนับได้โอ๊กเยอะมากนะยี่สิบครั้งเธอดูกรรมที่ฉันแบบไม่สามารถที่จะรวบรวมเงินทำบุญได้เป๊ะๆอ่ะ
อืมอืมอืม เออโอ้เนาะ อันนี้เนี่ย
โอ้ยแบบ
ผมว่าทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอันเนี้ยที่น้องอ้อยเล่าเนี่ยมันก็เป็นเหตุการณ์หนึ่งที่เปรียบเทียบ
อ่า
ทุกคนเนี่ยคุณจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้แหละ
ค่ะ
ทำไม่นี่ก็แม่งติดแต่พอจะได้ก็โดนโกงมันมันจะมีมันจะมีถึงบอกว่าทางออกก็คืออานาปานสติจบทุกกรรมและจบเร็วจบแรงส่งผลปัจจุบันทันด่วนชาตินี้ไม่เกินหนึ่งเดือนไม่เกินหนึ่งอาทิตย์รู้ผลเลย
ติด จริง
มีการเปลี่ยนแปลง
จริง confirm
ผมจะบอกผมลองอานาแล้วผมเป็นไมเกรนไม่ไหวแล้วกูอานาก็อานาวะลองวะได้วันละหนึ่งนาทีได้วันละห้านาทีสุดท้ายมันได้วันละแต่ขออานาทั้งหมดเอาแค่ไมเกรนอย่างเดียวนะเรื่องรวยเรื่องดังไม่ต้องมาช่วยผมเอาเรื่องไมเกรน
อ่า อ่าอ่า
ใบกระท่อมถูกกฎหมายผมไปซื้อมากินแล้วหายแล้วหายไปเลย แล้วผมแต่ก่อนที่ผมเจอน้องอ้อยเนี่ยผมจะอ้วนมากหน้าบวมตัวอ้วน
เออใช่ที่ติดเฟซเนี่ย
จะอ้วนมากนะตอนนี้น้ำหนักผมลงไปเจ็ดกิโลผม
เมื่อกี้มาจำไม่ได้นะวัยรุ่นด้วยไข่
เออผมลงมาหุ่นดีแล้วพุงผมหายแล้วอาการเจ็บกระดูกซี่โครงกระดูกทับเส้นของเรามันก็หายเพราะเราผอมลงแล้วเราก็คล่องแคล่วขึ้นอะไรมากขึ้นในการขับรถมันก็ อาณาจริงๆ
จริง
อันนี้ท่านผู้ชมครับไม่เชื่อลองลองปฏิบัติดูเพราะว่าผมไม่มีเหตุผลที่จะต้องมาพูดเรื่องนี้นะแต่ว่าเราเจอกับตัว
มันต้องลองค่ะ คือต้องบอกท่านผู้ชมก่อนเราคุยธรรมะวันนี้ไม่ใช่เรื่องของคนแก่ธรรมะที่เราพูดเนี่ยเป็นเรื่องชีวิตประจำวันเหมือนการคุยกันเราแก้ปัญหาทุกคนตอนนี้มีปัญหาชีวิตหมด
อืม เออ ครับ
สรุปแล้วคุณไม่ต้องไปรู้เลยเลยคุณรู้แค่อานาปานสติข้อเดียวจบและอานาปานสติก็คืออะไรง่ายมากคุณหายใจเป็นไหมถ้าคุณหายใจเป็นคุณรู้อานาปานสติ
อืม อืม คุณแก้กรรมได้เลยอ่ะใช้คำว่าแก้กรรมได้เลยใช้คำว่าแก้กรรม
เออ คุณหายใจ เข้าหายใจออกนี่คืออานาปานสติแล้วคุณจะได้ทุกอย่างจากแค่ลมหายใจของคุณเท่านั้นคุณ
อืม
อุ้ยบอกได้เลยว่าโอ้คุยเรื่องนี้แล้วแม่งโคตรง่ายเราอยากให้ทุกคนบนโลกใบนี้รู้ว่าธรรมะแม่งโคตรง่ายเลยยิ่งกว่าดูดน้ำในกระติกอีกอะ
อืม แล้ว แล้วผมก็เดี๋ยวได้ขยายความนิดนึงเพื่อนๆที่ดูตามเพื่อจะไปทำตามจะได้เข้าใจว่าทำไมทำแล้วมันแก้กรรมได้ อานาคือใช้คำว่ารู้ลมหายใจ
อ่า
ผมก็ลองมานั่งนะเริ่มจากหนึ่งนาทีสั้นๆอ่ะสามสิบวิก่อน
อ่า
แม่งบางทีดูดดูดเข้าดูดออกไปห้าทีก็หลุดแล้ว
อ่า
ผมก็ค่อย รู้ออกรู้เข้ารู้ออกรู้แวบออกไปแล้วเข้ารู้ออกรู้ก็ถามเอ๊ะแล้วอานาเนี่ยมันแก้ไงก็ในเมื่อคุณเข้ารู้ออกรู้หายใจหายใจเนี่ยก็เป็นลมหายใจก็คือเป็นธาตุที่มันเป็นความว่างคุณก็รู้ความว่างออกความว่าง ที่หายใจเข้าคุณรู้หายใจออกคุณรู้คุณรู้แต่ลมหายใจคุณไม่ใช่โอ๊คแล้วนะ
อ่า
คุณไม่ใช่ปิติสุขคุณไม่ใช่โอวีพีนะ
อ่า
คุณไม่ใช่ลูกของแม่คุณไม่ใช่ใครคุณไม่มีตัวตนนะเพราะคุณอยู่กับลมหายใจ
อ่า ถูก
คุณไม่ใช่อะไรเลย
ถูก
ในเมื่อคุณไม่มีตัวตนเมื่อสิ้นกูก็สิ้นกรรมฮะถูกไหม
ถูกถูก
กรรมมันเล่นงานเพราะยังมีกูเมื่อไม่มีกูก็เป็นกรรม
ใช่ มันเล่นงานกับร่างกายแล้วไง
ใช่เพราะเรามีกรรมมันก็เลยมีกูมีเนี่ยแต่ถ้าไม่มีกูกรรมจะเล่นงานกับอะไร
ใช่ใช่ใช่ จะเล่นอะไรอ่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆถ้า น้องอ้อยเป็นเป็นหนี้ผมหนึ่งล้าน
อ่า
ถ้าน้องอ้อยยังอยู่ยังไม่ตายผมตามทวงตลอดชีวิตส่งคนไปกระทืบส่งคนไปราดน้ำกรดแต่ถ้าน้องอ้อยตายไปแล้วสิ้นกูก็สิ้นกรรมผมไม่ต้องไปใช้หนี้แล้วถูกไหม
ถูก ถูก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  อ่ะถูกจริง
ก็เหมือนกันเราเรามีกายก็เพราะกรรมเพราะการกระทำ เมื่อเราไปอยู่กับลมหายใจพอผมนึกตามเข้าตามออกเฮ้ยผมหายไว้โอ๊กมันหายไปไอ้โอ๊กที่เคยจะจะต้องทำรายการงานมันหายไปเลย
อ่าถูก
มันหายไปกับลมหายใจ
เข้าใจง่ายมากเลยที่ชอบมากเพราะอะไรรู้ป่ะ
เออ
มันเปรียบเทียบเหมือนนิพพานถ้าคุณฆ่าคนมาโอ้ทุกๆชาติเลยทำไมองคุลิมานถึงได้บรรลุธรรมได้เพราะว่าในเมื่อคุณแบบอยู่กับลมหายใจตลอด
อืม อืม ใช่
เพราะคุณตัวหายไป
ไม่จะไปตามกับใครอ่ะ
กรรมแสนชาติที่เราเกิดมาจะไปตามตรงไหนมันหาไม่เจอ
ไปตามกับใครอ่ะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่
ยอดเทปนี้สุดยอดมาก
ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำจิตวิญญาณผมมาก
มาจากเรื่องนมเรื่องอีเหี้ยแล้วมัน
เออมันจะเรื่องนมเรื่องผู้ชายเรื่องเรื่องขอเลีย เรื่องขอเลียเรื่องผัวผีเลียหัวแต่มาจบเรื่องที่มันสวยมาก
เออ สุดยอด
แล้วต้องบอกท่านผู้ชมผมเฉลยเลยนะ จริงๆแล้วพี่อ้อยที่ผมเรียกน้องอ้อยมาเนี่ยที่ผมแกล้งมาตลอดเนี่ยพี่สาวผมเองอะกราบขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีเพราะว่าเราไม่มีตัวตนจะเรียกอะไรก็ได้
พี่สาวผมเองนะพี่สาว อันนี้เรามาเฉลยตอนจบพี่สาวเองแต่คือเราเตรียมกันมาว่าจะต้องเรียกว่าเป็นน้องอ้อยนะเราจะเสียมซ้อมแย่กัน
ที่จริงมันก็คือคำสมมุติว่าเราเราเรียกให้หาให้หาเท่านั้นแหละแต่จริงๆแล้วพวกเราอ่ะมันก็เกิดมามันก็มาพร้อม
ให้ฮะ อ่า เพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยว เอฟ ซี พี่อ้อยจะบอกไอ้โอ๊คมันก้าวร้าวอ๋อมึงเอาพี่เข้ามาเล่นเรื่องนงเรื่องโป๊เรื่องเซ็กซี่จริงๆพี่สาวผมเองนะจ๊ะ
ที่จริงเราต้องบอกว่าพวกเราก็ไม่ได้ทะลึ่งแต่ว่า
อ่าร่วมงานกัน อืม
มันเป็นเรื่องของมนุษย์อะเนาะมนุษย์ปุถุชนมันก็ มันมีทุกสิ่งอย่างในตัวในตัวคนคนหนึ่งอะเพียงแต่ว่าคนเราจะแสดงด้านไหนไม่มีใครที่ไม่อยากไม่ดี
อืม อืม
ทุกคนอยากเป็นคนดีหมดเพียงแต่ว่าเหตุปัจจัยมันทำให้เราเป็นแบบนั้นไม่ได้บางคนไม่ได้อยากไม่ได้อยากไปปล้นแบงค์ไม่ได้อยากแบบไปขโมยของแต่มันมีเหตุปัจจัยและเหตุปัจจัยมาจากอะไรก็มาจากกรรมเก่ากรรมเก่ามันคืออะไรก็คือการกระทำที่การกระทำพวกนี้เราจะล้างได้ยังไงก็คือวิธีเราก็หยุดหยุดการกระทำนั้นซะ
อืม อืม ครับ อืม ครับ
เพราะกรรมคือการกระทำใช่ไหมเราหยุดการกระทำซะก็ต้องเอ่อเขาเรียกว่าสู้กรรมโดยวิธีอดทน อดทนไม่มีก็อดทนแล้วการอดทนถ้าคนไม่มีสุตตะไม่มีความรู้เขาจะไม่มีทางออกแต่ถ้าเกิดคนที่มีความรู้หรือว่าคำสอนพระเจ้าทางออกของมันง่ายมากคือคุณอยู่กับลมหายใจอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวพอมันอยู่เฉยๆปุ๊บเนี่ย กรรมดีเนี่ยที่คุณได้เคยเกิดมาแล้วเคยทำมามันต้องมี
อืม
มันจะมาส่งผลเพราะว่ากรรมที่ไม่ดีอ่ะมันถูกอยู่เฉยๆมันจะเบาบางไปเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คุณไปบนบานศาลกล่าวคุณต้องเสียค่ารถคุณต้องไปเสียค่าดอกไม้ค่าธูปค่าเทียนนี่คุณไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย คุณนั่งอยู่ตรงไหนตรงนั้นเป็นทิพย์คุณนอนอยู่ตรงไหนทำสมาธิตรงนั้นเป็นทิพย์คุณอยากให้บ้านคุณเป็นทิพย์คุณนั่งสมาธิที่บ้านคุณอยากให้ที่นอนคุณเป็นทิพย์คุณนอนสมาธิที่ที่นอนของคุณคุณอยากให้ห้องพระคุณมีเทวดาเยอะๆคุณนั่งสมาธิห้องพระห้องพระที่บ้านคุณคุณไม่ต้องไปวัดนู้นวัดนี้วัดนี้วัดนั้นไม่ต้องคุณไปดีไม่ดีไปเจอกิเลสข้างนอกอีกพอไปเจอพระเห็นพระสูบบุหรี่ห้าวคุณก็ใจอกุศลแล้วคุณไปเจอคนตกปลาคุณก็ใจอกุศลแล้วเพราะฉะนั้นอยู่ที่บ้านหมออ้อยจะลงจะลงบ่อยมากว่าปีกวิเวกปฏิบัติศีลแปดวิปัสสนาคือทำที่บ้าน
อืม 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 ครับ อืม
การแบบทำที่บ้านเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพระเจ้าพูดอยู่เสมอเลยว่าใจแบบทำก็คือเข้าป่าช้าป่าชัดป่าช้าป่าชัดหมายถึงว่าป่าชัดก็คือชัดแปลว่าต้นไม้ สมัยก่อนไม่มีบ้านอินเดียเนี่ยไม่ค่อยมีบ้านก็มีแต่ป่า
อืม
แต่ว่าอยู่แบบนั้นเนี่ยในยุคปัจจุบันมันไม่ได้อันตรายคุณเป็นผู้หญิงคุณไปนั่งป่าช้าป่าช้าคุณถูกข่มขืนถูกไหมคุณอยู่วัดก็ใช่ว่าจะปลอดภัย
ครับ ครับ
นั่นเนี่ยที่วิเวกป่าช้าป่าชัดตรงไหนก็ได้ที่คุณนั่งใช้ได้หมดวิมุตติได้หมดพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกว่าจะต้องวิมุตติหรือว่านิพพานตรงไหนได้หมดพบนิพพานอยู่ที่ใจ
อืม อืม อืม
ใจคุณนิ่งเมื่อไหร่ใจคุณไม่คิดอะไรใจคุณแบบเป็นศูนย์ คุณก็ไปนิพพานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงว่าปฏิบัติธรรมปีกวิเวกนั่นหมายความว่าฉันจะไม่ยุ่งกับใครอยู่ในบ้านแต่ก็ทำตัวได้ปกติ
อืม
ก็คือกินข้าวนู่นนี่แต่ถ้าเกิดศีลแปดก็เราก็รู้กฎอยู่แล้วว่าศีลแปดคืออะไรแต่จริงๆแล้วไม่ต้องศีลแปดศีลห้าก็บรรลุนิพพานได้ศีลแปดมันเป็นแค่
อืม
จริงๆแล้วศีลแปดเนี่ยไม่ได้มีในคำสอนมันคือศีลอุโบสถก็คือการเข้าไปอยู่ในวัด
ครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแขกรับเชิญที่เซอร์ไพรส์ผมจริงๆจริงๆผมเชิญพี่อ้อยมาเนี่ยผมจะมาแทะโลมด้วยสายตา
เออ
จะมาแทะโลมจะมาเก็บภาพพี่ไปทำกิจกรรมบางอย่าง
ก็แทะได้อยู่นะ
จะแทะโลมจะจะร่วงเกินพี่แต่ว่าจบได้สวยมากเพราะว่าหนึ่งคือผมรู้สึกว่าวิญญาณผมจิตวิญญาณถูกเติมเต็มเพราะว่าผมมีหลายเหตุการณ์มากๆที่พี่อ้อยเอ่ยมาแล้วเฮ้ยมันจริงกับกูวะเฮ้ยมันจริงกูก็โดนกูก็โดนแล้วกูก็รอดทำไมถึงรอดทำไมถึงโดนทำไมบางคนมันโดนหนักทำไมกูมันรอดเพราะว่าสิ่งที่เราทำใหม่สิ่งที่ทำเก่ามันตามมาแล้วก็เรื่องที่บอกว่าอานาสมาธิ ช่วยบางอย่างได้เร็วมากเหมือนที่พี่อ้อยได้ iPhone ได้เร็วมากอย่างผมอยู่ดีก็หายไมเกรนโดยที่เราไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วันนี้บอกว่าทุกอย่างนะครับเพื่อนๆ ไปกอเออกับถ้าดูจบแล้วไม่เข้าใจมีเวลาว่างเปิดฟังเทปนี้อีกหนึ่งรอบมันเป็นสาระมันเป็นอะไรที่ดีมาก
ขอฝากทิ้งไว้นิดนึงต้องบอกคุณโอ๊คว่า
ครับ
เราไม่เคยดูถูกผู้บริโภคผู้บริโภคที่ดูรายการ
ครับ
วี ไอ พี หรือว่าแฟนคลับของคุณโอ๊ค วี ไอ พี ทุกคนไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะอยากกากอยากทะลึ่ง
ครับ
คนที่ดูรายการนี้เนี่ยมันมีหลายหลาย target หลายกลุ่ม
ครับ
อาจจะมีบางกลุ่มที่แบบเฮ้ยทำไมพี่โอ๊คไม่ทำรายการแบบนี้ทำไมพี่โอ๊คไม่เอาคนที่แบบว่าดูดูกากได้สนุกได้ทะลึ่งได้ตอแหลได้แรดได้แล้วก็ธรรมะได้ด้วย
อืม อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนเราอ่ะมันมีหลายมุม คนที่เรามองว่าเขากากที่สุดแย่ที่สุดเขาอาจจะมีธรรมะที่สุดก็ได้
อืมอืม
แต่คนที่มีธรรมะที่สุดจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่ธรรมะที่เขาเอาไว้สำหรับ
การแสดง
อืมก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกได้เลยว่าการทำรายการเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายปัญญา
ครับ
เราเป็นคนที่ต้องไม่ดูถูกผู้บริโภคผู้บริโภคที่ดูรายการดูรายการ
ครับ
วี ไอ พี อ่ะไม่ว่าจะดูรายการไหนก็แล้วแต่พี่เชื่อว่าทุกคนมีปัญญาหมดแล้วทุกคนก็อยากอยากดีหมด
อืม ครับ
นั้นสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยเราต้องคืน
ครับผม
คืนกำไรให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน
โอเคแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เพจนี้ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเพจหมออ้อยจุฑารัตน์เข้าไปส่องวาร์ปไปตามวาร์ปเต้นทุกวันเซ็กซี่ทุกวันนะเข้าไปส่องเข้าไปตามเก็บภาพกันได้นะ
ฝากติดตาม TikTok ด้วยนะคะก็
อ่า
search เข้าไปที่เจนนี่ศูนย์ศูนย์สองเจ็ด
นี่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลยนะครับแล้ววันนี้ผมโอ๊ค วี พี ต้องขอบคุณพี่สาวที่น่ารักที่มาเติมพลังจิตวิญญาณผมจริงๆจะเอามาเติมพลังทางเพศแหละ
อุ้ย
แต่พอจบพอจบมาอย่างเงี้ยมันจบเป็นจิตวิญญาณผมชุ่มชื้นขึ้นมาผมได้มากกว่าสิ่งนั้นอีกคือ
มีคนบอกว่าอยากให้พี่โอ๊คทำรายการธรรมะแบบง่ายๆสอนชาวบ้านเออเออถูก
อ่ะถ้าอยาก ถ้าใครอยากให้ผมถ้าใครอยากให้ผมกับพี่อ้อยทำรายการก็คอมเมนต์มาแล้วกัน
เอาง่ายๆที่ฟังง่ายๆ
อ่าถ้าใครอยากให้ผมกับพี่อ้อยทำรายการคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับวันนี้ผมโอ วี พี กับพี่อ้อยลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอให้มีความสุขนะคะคิดอะไรไม่ออกศีลห้าไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เอมี่นะคะ เอมี่เปิดช่องใหม่นะคะ ชื่อช่องเอมี่ริกรีนะคะ ใครที่ชอบดูรายการท่องเที่ยว หรือว่าชอบไปเที่ยวชอบดู vlog อะไรอย่างเงี้ย สามารถมาดูช่องมี่ได้นะคะ อาจจะมีสัมภาษณ์พวกนักแสดงคนดังต่างๆ ที่เปิดร้าน หรือว่าเปิดสถานที่ท่องเที่ยวให้เราไปเที่ยวกัน แล้วก็ไปนั่งสัมภาษณ์เขาด้วยนะคะ บาง อี พี นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น vlog แล้วก็พาไปเที่ยวค่ะ อย่าลืมแฟนคลับโอ๊ค วี ไอ พี นะคะ ไปกดติดตามช่องของเอมี่ด้วยนะคะ เอมี่ริกรีนะคะ ขอบคุณค่ะ